แทนเรามาดูช้างเลยนี่อันนี้คือช้างที่แกะกล่องมาแล้วนะครับแต่เรายังไม่ได้ประกอบนะครับนี่เป็นกล่องแบบนี้นี่เดี๋ยวเราจะประกอบกันเลยนะครับใส่ถ่าน3ก้อนนะครับเปิดสวิตช์เฮ้ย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 เดี๋ยวจะพึ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะใจเย็นเดี๋ยวเราจะประกอบกันก่อนนี่เดี๋ยวเราจะมาแกะอีกกล่องหนึ่งด้วยนี่พอเอาจากกล่องมาปุ๊บมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่มาก็จะมีเฟิบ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 นี่มา ใส่หูเข้าไป อึบอึบอุ้ยใส่ผิดใส่ผิดต้องใส่ฝั่งนี้ หรือเปล่า หรือเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวใส่ฝั่งนี้นี่ ปึ๊บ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  ปึ๊บเข้าไป มาครับแล้วก็ใส่ตรงนี้ เอาไปเอา ปึ๊บเข้าไปนี่แล้วก็ใส่งวงตรงนี้ นี่ฟึบเข้าไปนี่แบบนี้แล้วก็ มันสามารถ คล้องอย่างนี้ได้ด้วยแล้วก็เปิด วู้ เฮ้ยเฮ้ยมันสั่นด้วยเลย เฮ้ย
ช้างหรือหมู
อาชา มาเปิดอีกกล่องดีกว่าว่าจะได้สีอะไรมาแล้วได้สีเหลือง ช้างหรือหมูกันแน่ นี่มา ประกอบรอนะครับ มาเลย มาเลย โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อนๆเย้